หลักการและระเบียบของการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม สิวเต้า ปั้นเต้า อิงสิง กุยเจ๋อ โอวาทท่านเหล่าเฉียนเหริน พวกเราบำเพ็ญธรรม เริ่มต้นต้องบำเพ็ญจิตใจก่อน การปฏิบัติงานธรรม ต้องทำสุดความสามารถ ความเชื่อมั่นศรัทธาในศาสนา นับเป็นความรู้ที่สูงส่งที่สุดในโลกของความรู้ทั้งปวง เพราะมนุษย์โลกต้องอาศัยศาสนาในการเข้าถึงสภาวะแห่ง ความจริงแท้ ความดีงาม ความงามแท้ ความมีปัญญา ความเป็นอัจฉริยะ และอาศัยศาสนาทำให้คนและสรรพสิ่งอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ให้ความเกื้อกูลหนุนเนื่องกัน โดยไม่ทำลายกัน วัตถุประสงค์ของความเชื่อมั่นศรัทธาในศาสนา เพื่อคลี่คลายความบีบคั้นแห่งจิตใจ และคลายความทุกข์ในจิตใจ เพื่อค้นคว้าระเบียบวิถีของจักรวาล อันถูกครรลองตามธรรมชาติ เพื่อสรรพสิ่งชั่วล่าเกิดความสุขสันต์และสันติสุข ความเชื่อศรัทธาในศาสนา จะต้องเชื่อมั่นในสภาวะแห่ง ฟ้ากับมนุษย์รวมเป็นหนึ่ง สรรพสิ่งล้วนมาจากรากเดียวกัน ลืมอัตตาตัวตนและอัตตาสิ่งของ ก่อนอื่น ตัวเราจะต้องรู้ชัดแจ้งถึง เรานั้นมาจากไหน ตายแล้วคืนสู่ที่ใด อยู่ในโลกนี้ควรมีสภาวะจิตเช่นไร ควรทำการสิ่งใด เมื่อรู้ชัดแจ้งเช่นนี้แล้ว จึงไม่เป็นการเสียเวลาแห่งชีวิตไปอย่างเสียเปล่า ทั้งยังไม่เป็นการเสียที ที่เราเกิดมาเป็นผู้บำเพ็ญธรรม ที่เชื่อมั่นในศาสนา ผู้เชื่อมั่นศรัทธาในศาสนา จะต้องศึกษาค้นคว้าและบำเพ็ญ เพื่อให้จิตญาณรู้ตื่นกระจ่างแจ้ง อีกทั้งเกิดพลานุภาพอันแยบยล พวกเราควรที่จะอุทิศเสียสละตนเอง เพื่อสร้างความสุขให้กับสังคม มวลชน สามารถปรับตัวให้อยู่ในโลกได้เป็นอย่างดี และไม่ไปแข่งแย่งชิงดีกับคนอื่นในโลก สิ่งที่เราจะต้องทำกันในวันนี้ สละละทิ้ง ซึ่งพิธีรีตรองที่ซับซ้อนมากมาย จนเกินจำเป็น สละละทิ้ง ซึ่งใจที่เห็นแก่ตัว และความคิดที่ลำเอียงไม่เที่ยง สละละทิ้ง ซึ่งใจที่ยึดติดยึดมั่นในความคิด ความเชื่อเก่าๆที่ฝังลึก จนไม่อาจปรับตัวให้เข้ากับโลกได้ เราควรที่จะจรรโลงเผยแผ่ความรู้จริง ศรัทธาจริงในหลักธรรมของศาสนาทั้งหลาย มีความคิดที่จะแสวงหาความถูกต้องตามความเป็นจริง เราควรที่จะจดจำว่า มนุษย์ทุกคนล้วนมีรากแก่นมาจากแหล่งกำเนิดธรรมยานใหญ่เดียวกัน เราควรถือศีลบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติตนเป็นคนดี มันรักษาความใกล้ชิดผูกพันอย่างลึกซึ้ง กับต้นกำเนิดญาณเดิมของเรา ก้าวไปให้ถึงผู้ซึ่งบำเพ็ญตน ให้ครอบครัวได้บำเพ็ญพร้อมเพรียงกัน ให้บ้านเมืองสงบสุข ให้ทั่วโลกสู่สันติภาพ เป็นผู้ค้ำจุนโลกที่ดีพร้อมสมบูรณ์ เพื่อให้อุดมการณ์ดังกล่าวเป็นความจริงขึ้นมาได้ ท่านเหล่าเฉียนเหรินกล่าวว่า ยินดีที่จะนำสิ่งที่ตัวท่านเอง ได้ค้นคว้าศึกษามานำเสนอแก่ทุกท่าน เพื่อเป็นข้อพิจารณา เพียงหวังให้ทุกคนปฏิบัติบำเพ็ญ ด้วยความตั้งใจอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนให้เที่ยงตรง และส่งเสริมผู้อื่นให้บำเพ็ญสำเร็จได้ หลักการและระเบียบของการปฏิบัติบำเพ็ญธรรม หนึ่ง มีสติคิดทบทวนทุกๆวัน ตื่นนอนตอนเช้า ถามตนเองก่อนว่า วันนี้สิ่งที่เราควรทำ จะไปทำนั้นคืองานอะไร เราจะก้าวไปสู่หนทางแห่งการบำเพ็ญธรรม สร้างสรรค์คุณธรรม สร้างบุญสัมพันธ์กับคนโดยทั่วกว้างได้อย่างไร เราจะช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากที่อยู่รอบข้างตัวเราได้อย่างไร ก่อนเข้านอน คิดทบทวนอีกสักเล็กน้อยว่า วันนี้เราได้ดำเนินปฏิบัติตนไปตามความประพฤติที่ดีงามแล้วหรือเปล่า มีความวิริยะในทางธรรมแล้วหรือยัง เราปล่อยกาลเวลาให้ล่วงเลยไปอย่างเสียเปล่าหรือไม่ เรามักง่ายขอไปที รักแต่ความสบาย ปล่อยกายใจให้เสเพลเรื่อยเปลือยหรือเปล่า สอง ดำรงรักษาสภาพกายใจให้สุขสบาย คิดที่จะดำรงรักษากายใจให้สุขสบาย จะต้องตั้งปณิธานความมุ่งมั่นดังนี้ หนึ่ง รักษากายใจให้เที่ยงตรง โดยดำเนินตามหลักธรรม สอง เคารพอาจารย์เทิดทูนธรรมะ รักษาพุทธจริยระเบียบอย่างระมัดระวัง สาม จัดระเบียบในการดำรงชีวิต รักษากายใจให้เข้มแข็ง สี่ ขจัดกิเลสเพื่อให้ถึงการรู้แจ้ง เพิ่มพูนสติปัญญา ห้า มุ่งมั่นให้ก้าวหน้า วิริยะไม่เกียจคร้าน หก ระมัดระวังการพูดและการกระทำ การพูดและการกระทำ ธรรมต้องสอดคล้องกัน เจ็ด รักษากฎหมายบ้านเมือง อุทิศตอบแทนสังคม แปด ปฏิบัติหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุด การแสดงออกของตน ปรากฏให้เห็นเป็นธรรมะ เก้า บ่มเพาะคุณธรรม มันสร้างเหตุที่ดีให้มาก สิบ เจริญรอยคุณธรรมแห่งฟ้าดิน ชื่นชมความเป็นธรรมชาติ สิบเอ็ด ยอมเผาไหม้ตนเอง เสียสละอุทิศตน ส่องสว่างแก่ผู้คน สิบสอง รู้ที่หยุดเกิดสติมั่นคง รู้จักพอเป็นสุขเสมอ สาม จำเป็นต้องขจัดความทุกข์ คิดที่จะขจัดความทุกข์ เพื่อบรรลุสภาวะ ญาณสงบนิ่งจิตเบิกบาน จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำให้ได้ในเรื่องเหล่านี้ หนึ่ง บริโภคอาหารให้ได้คุณค่าที่พอเหมาะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สอง รักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาดหมดจด เพื่อมีอนามัยที่ดี สาม อ่านหนังสือพระธรรมคัมภีร์ให้มาก เพื่อจิตญาณที่ดี สี่ มีการออกกำลังกายและการพักผ่อนที่พอเหมาะ เพื่อมีลมปราณที่ดี ห้า อดกลั้นอดทนให้นานเพื่อความสงบมั่นคง หก ปรับอารมณ์ความรักความเกลียดให้พอเหมาะ เพื่อรักษามิตรภาพที่ดีเอาไว้ เจ็ด เลือกกระทำแต่สิ่งที่ดี คงมารยาทความประพฤติที่ดีไว้ แปด การดูแลครอบครัว จัดการเรื่องการเงิน เพื่อมีครอบครัวที่ดี เก้า บ่มเพาะพลังอันเที่ยงธรรม เพื่อให้ชาติมั่นคง สี่ ฝึกฝนดำเนินตามคุณธรรมแห่งอริยปราชญ์เมธี ลองคิดดูให้ดี ในเวลาและสถานการณ์ที่บางแห่งบนโลกนี้ เต็มไปด้วยความทุกข์โศก เต็มไปด้วยเคราะห์ภัย ใครล่ะที่เป็นผู้ก่อ ลองคิดดูให้ดี ในเวลาและสถานที่บางแห่งบนโลกนี้ เต็มไปด้วยโชควาสนาและความสงบสุข ใครล่ะที่เป็นผู้สละและผู้อุทิศให้ เพื่อที่จะสร้างสังคมตามอุดมการณ์ ให้โลกมีความสันติสุข สงบร่มเย็น เราจึงควรฝึกฝนดังนี้ หนึ่ง ฝึกฝนแบบอย่างของดวงอาทิตย์ ที่ยอมเผาไหม้ตัวเองส่องสว่างแก่ผู้อื่น สอง ฝึกฝนแบบอย่างของตัวไหม ที่ยอมอุทิศชีวิตคายเส้นไหมออกมาหมดตัว จนตัวเองต้องตาย สาม ฝึกฝนแบบอย่างของท่านเหล่าจื้อ ผู้คิดถึงบุญคุณแห่งฟ้าที่เป็นผู้ให้ แผ่นดินที่ชุบเลี้ยงและปฏิบัติตามครรลองวิถีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ สี่ ฝึกฝนแบบอย่างของท่านขงจื่อ ผู้ไม่เคยเหนื่อยหน่ายในการศึกษา และไม่เคยเหนื่อยหน่ายในการพร่ำสอนคน ห้า ฝึกฝนแบบอย่างของท่านหมอฝูจื้อ ผู้ไม่ย่อท้อต่อความทุกข์ยากลำบากที่ช่วยชาวโลก หก ฝึกฝนแบบอย่างของพระศรีอริยเมตไตร ผู้มีความสุขเสรี ใบหน้ายิ้มแย้มเบิกบาน เจ็ด ฝึกฝนแบบอย่างของพระศากยมุนีพุทธเจ้า ผู้รู้ตื่น รู้แจ้ง ฉุดช่วยตัวเองและฉุดช่วยผู้อื่น แปด ฝึกฝนแบบอย่างของพระเยซู ผู้ยอมแบกไม้กางเขนไถ่บาปช่วยชาวโลก เก้า ฝึกฝนแบบของพระนบีโมฮัมหมัด ผู้ดำรงตนโดยศรัทธาจริงใจ เดินสู่ทางสว่างไสว สิบ ฝึกฝนแบบอย่างของท่านซุนยัตเซน ที่เสียสละอุทิศตนเพื่อปฏิวัติกู้ชาติ ช่วยเหลือประชาชน สิบเอ็ด ฝึกฝนแบบอย่างของท่านประธานาธิบดีเจียงไคเชก ที่รอบคอบแข็งแกร่ง มั่นคงในตน ปฏิบัติคุณธรรมทั้งจงรักซื่อสัตย์และกตัญญู สิบสอง ฝึกฝนแบบอย่างของท่านหวังอินอู่ ที่วิริยะมุมานะตนไม่หยุดหย่อน จนร่ำเรียนสำเร็จ สิบสาม ฝึกฝนแบบอย่างของบุรุษและสตรีผู้มีมโนธรรม ผู้รักษาปฏิบัติคุณธรรมแปด และมีมนุษยธรรม ปกป้องรูปแบบคุณสัมพันธ์ให้ดีงาม สิบสี่ ฝึกฝนแบบอย่างของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ที่ทำตามความสามารถและปัญญาแห่งตน สร้างสรรค์ความสุข บุญวาสนาให้มนุษย์โลก พวกเราควรที่จะเจริญรอยตามรอยบาทแห่งอริยปราชญ์ ทั้งชาวจีนและต่างชาติ ตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน จรรโลงไว้ซึ่งความเมตตา มุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เพื่อให้โลกมนุษย์เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสมัครสมานและดีงาม เพื่อให้ปฏิปทาที่จะเข้าใจชัดแจ้งจิตเดิมแท้แห่งตน ส่งเสริมให้ผู้คนชัดแจ้งในจิตเดิมแท้ อันเป็นอุดมการณ์ของศาสนา ให้เผยแผ่ความสว่างไสวออกไปได้อย่างกว้างขวาง วันนี้พวกเราทุกคนมีความโชคดีได้รับหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ ได้รับรู้ก่อนแล้วจึงบำเพ็ญธรรม ซึ่งผู้บำเพ็ญธรรมในกาลก่อนนั้น จำเป็นต้องออกจาริกแสวงหาพระวิสุทธิอาจารย์ หาหลักสัจธรรมเป็นหมื่นเป็นพันลี้ ผ่านความทุกข์ยากลำบากมากมาย เมื่อเทียบความยากลำบากของการได้รับวิถีธรรม ในสมัยก่อนกับสมัยนี้แล้ว แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เราเกิดมาในชาตินี้ ได้มาประสบพบกับฤกษ์งามยามดี ในการโปรดฉุดช่วยเวไนยสัตว์ทั่วทั้งสามภพ ซึ่งตั้งแต่โบราณกาลไม่เคยมีบุญวาระที่พิเศษเช่นนี้มาก่อน เรายังโชคดีที่ได้เข้าสู่ชั้นประชุมอบรมธรรม ได้รับความเมตตาชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นักธรรมอาวุโส ทุ่มเทจริงใจให้การส่งเสริม จึงทำให้เราเข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิต และความล้ำค่าของธรรมะ สมควรอย่างยิ่งที่เราจะเจริญรอยตามอริยะ ปราชญ์เมธีแต่โบราณกาล โดยการประกาศธรรมแทนฟ้า ฉุดช่วยเวไนยสัตว์ เคารพอาจารย์ เทิดทูนธรรม รักษาพุทธจริยระเบียบ ดำเนินตามคุณสัมพันธ์สาม คุณธรรมสามัญห้า และคุณธรรมแปด จึงจะไม่เป็นการเสียเปล่าที่ได้มาพบกับการโปรดสามภพ และได้รับรู้วิถีธรรม เราได้รับการชี้หนึ่งจุดจากพระวิสุทธิอาจารย์ เรียกว่า วิถีธรรม ส่วนการพูดธรรมะบรรยายธรรม เรียกว่าศาสนา นี่คือความแตกต่างระหว่างธรรมะกับศาสนา ทุกๆศาสนาในโลกนี้ ล้วนสอนให้เป็นคนดี มีแต่คำสอน ไม่มีการถ่ายทอดวิถีธรรม จึงไม่สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากการเวียนตาย เวียนเกิด ดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่า อ่านเจนจบหมื่นคัมภีร์ศาสตร์ ก็มิอาจเทียบได้กับการรับถ่ายทอดหนึ่งจุดชี้ จากพระวิสุทธิอาจารย์ หากว่าได้รับวิถีธรรมแล้ว แต่ไม่บำเพ็ญธรรม เปรียบดังต้นไม้ออกดอก แต่ไม่ตกผล มีบุญสัมพันธ์แต่ไม่ได้รับส่วนบุญ น่าเสียดายจริงๆ จึงหวังว่า ญาติธรรมทุกคนจะรักษาโอกาสที่ได้พบยากยิ่งนี้ และจำเป็นต้องนำไปปฏิบัติอย่างเสมอต้น เสมอปลาย ต่อไปก็สามารถฉุดช่วยบรรพชนและลูกหลาน อีกทั้งตนเองสามารถสำเร็จเป็นอริยะเมธี เพื่อเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณเบื้องฟ้า และพระคุณอาจารย์ แล้วกลับคืนสู่รากแก่นแห่งพระอนุตตรธรรมมารดาต่อไป ข้าพเจ้าขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขสมหวังกลับคืนสู่อนุตตรภูมิมารดา พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง นักษัตรเนมี ดาวนักษัตรล้วนน้อมเคารพดาวเหนือ ประชาล้วนเทิดในปณิธาน มุ่งแบกรับองค์การฟ้า ดุจแสงคุณธรรมแห่งดาว ได้กระพริบชี้ทางยามมืดมน คุ้มครองนานาประเทศทั่วล่า พิทักษ์ให้เวไนยได้ซาบซึ้งแท้ในอนุตตระ บำเพ็ญจากต้นจรดปลาย มีเมตตาและปฏิปทาอันมุ่งมั่นไม่เปลี่ยนแปลง เยี่ยงองค์อริยะ